สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะครับประจำวันที่ 14 ธันวาคม 2555 นะครับช่วงนี้ก็ปลายปีแล้วนะครับใกล้ปีใหม่ ปีหน้าเราก็หวังว่าเราจะได้เห็นนวัตกรรมเห็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ เกิดขึ้นในโลกหรือในสังคมไทยนะครับซึ่งการที่เราจะเกิดความคิดใหม่ๆเกิดนวัตกรรมใหม่ๆนั้นเราก็ต้องสร้างโอกาสให้กับผู้คนที่มีความคิดดีๆสามารถพัฒนานวัตกรรมพัฒนาความคิดใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยแปลงออกมาเป็นสินค้าแปลงออกมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและเศรษฐกิจนะครับ แน่นอนที่สุดครับการผลิตหรือระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องสร้างผู้ประกอบการให้เกิดขึ้น รัฐบาลชุดนี้รัฐบาลยิ่งลักษณ์เองก็มีนโยบายสำคัญนโยบายหนึ่ง ก็คือนโยบายที่จะให้นักศึกษาจบใหม่ นักศึกษาซึ่งจบไม่เกิน5ปีเนี่ยได้มีความคิดที่จะประกอบธุรกิจด้วยตัวเองจากความคิด ไอเดียดีๆนวัตกรรมดีๆ ทำให้เกิดการขยายตัวของการจ้างงานด้วยนะครับตรงนี้ เป็นนโยบายซึ่งเราเรียกว่านโยบายกองทุนตั้งตัวได้นะครับซึ่งก็เริ่มเดินหน้าแล้วอย่างเต็มที่นะครับโดยมีการตั้งคณะกรรมการนโยบายคณะกรรมการบริหารซึ่งกรรมการบริหารเนี่ยก็มี ท่านดร.โอฬารชัยประวัตินะครับแล้วก็ในส่วนของกรรมการนโยบายก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีท่านนายกรัฐมนตรีมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ ระบบเศรษฐกิจหลายหน่วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหอการค้าสภาอุตสาหกรรม รวมทั้งสถาบันการเงินนะครับ แนวทางของกองทุนตั้งตัวได้เนี่ยก็ต้องการสนับสนุนการประกอบธุรกิจของนักศึกษานะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างโอกาสให้เกิดเจ้าของกิจการใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะนักศึกษาจบใหม่ที่ไม่มีทุนทรัพย์เนี่ย ก็สามารถที่จะมาขอ กองทุนได้เพื่อ นำไปประกอบธุรกิจนะครับโดยที่นักศึกษาก็ต้องมีโครงการมีไอเดียดีๆมานะครับกองทุนหมุนเวียนในปีแรกเนี่ยจำนวน 5,000 ล้านบาทนะครับแล้วจะดึงธนาคารเฉพาะกิจของรัฐเนี่ยเข้ามาร่วมอีก 10,000 ล้านบาทโดยจะปล่อยกู้ให้นักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ในปวส.จนถึงปริญญาตรีหรือจบแล้วไม่เกิน 5 ปีนะครับตรงนี้เราก็จะสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ขึ้นมาได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเราไปดูในรายละเอียดเราจะเห็นได้ว่าในลักษณะของการกู้ยืมเนี่ยนะครับ สูงสุดเนี่ยกองทุนจะให้ไม่เกิน1ล้านในปีแรกคือปี56นะครับโดยจะปล่อยกู้มีการตั้งเป้าหมายไว้ประมาณ 5,000 รายนะครับมีเม็ดเงินทั้งหมดอยู่ 5,000 ล้านนะครับปี56แล้ว ถ้าสมมุติโครงการไหนดีเนี่ยทางสถาบันการเงินก็อาจจะ จ่ายสมทบเป็นเงินทุนให้เพิ่มเติมอีก2ล้านนะฮะฉะนั้นก็คือประมาณ3ล้าน ซึ่ง 3 ล้านบาทเนี่ย นักศึกษาซึ่งจบใหม่เนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะไปขอสินเชื่อได้ง่ายๆนักนะฮะเพราะว่านักศึกษาจบใหม่บางทีก็จะไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน การมีกองทุนตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มีโครงการดีๆเนี่ยก็จะไปขอ กองทุนตรงนี้ได้ขอสินเชื่อมาประกอบธุรกิจได้นะครับทีนี้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นอย่างไรอัตราดอกเบี้ยก็จะพยายามที่จะไม่ให้สูงเกินไปจนกระทั่งเป็นภาระ ต้นทุนทางการเงินมากเกินไปนะครับซึ่งคณะกรรมการบริหารกองทุนเนี่ยก็ได้ไปเจรจาตกลงกับบรรดาสถาบันการเงินก็จะมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ MLR บวก2เท่านั้นเองนะครับซึ่งก็เป็นในระดับที่เหมาะสมที่จะไปประกอบธุรกิจได้นะครับ ทีนี้ในปีต่อๆไปเนี่ยก็จะมีการเพิ่มงบประมาณเข้ามานะครับโดยที่ ในปี 57 ก็จะเพิ่มเป็นหมื่นล้านแล้วก็ปี 58 59 ก็จะเพิ่มตามลำดับเป็น 20,000 ล้านนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ระบบเศรษฐกิจขยายตัวทำให้เกิดผู้ประกอบการใหม่ๆเพิ่มขึ้นซึ่งก็จะ ทำให้ระบบเศรษฐกิจไทยมีความเข้มแข็งในระยะยาวนะครับนี่ก็คือภาพในวันที่มีการเปิดงานนะครับก็มีการเซ็น ความเข้าใจร่วมกันระหว่างคณะกรรมการบริหารกองทุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจทั้งหลายของรัฐนะฮะที่จะร่วมปล่อยสินเชื่อนะครับ ในนิทรรศการในงานวันนั้นเนี่ยก็จะมีการนำเอา ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่มีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมาแสดงให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ได้มีการทำข้อมูลถึงกลไกการทำงานของกองทุนว่าทำอย่างไรที่จะทำให้กองทุนเนี่ยมีความยั่งยืนและไม่เกิดปัญหาหนี้เสียนะครับเพราะว่าเงินส่วนหนึ่งที่ใช้ในการจัดตั้งกองทุนเนี่ยก็เป็นเงินภาษีของประชาชนฉะนั้นก็ต้องทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นะครับซึ่งเราก็เชื่อว่าด้วยการทำงานที่เกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสถาบันการศึกษาซึ่งก็จะมีหน่วยงานซึ่งเราเรียกว่าเป็นหน่วยงานบ่มเพาะวิสาหกิจทั้งหลายที่อยู่ตามมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะร่วมทำงานกับศิษย์เก่า โดยที่ศิษย์เก่าเนี่ยก็จะเป็นศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จในวิชาชีพนั้นๆนะครับก็จะมาร่วมให้คำปรึกษาหารือแล้วก็จะมีสถาบันการเงินเนี่ยก็มาช่วยพิจารณาโครงการด้วยฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าโดยตัวโครงการเนี่ยมันมีกลไกที่จะช่วยคัดกรองโครงการที่มีคุณภาพรวมทั้งบัณฑิตจบใหม่หรือนักศึกษา ที่มีความคิดดีๆแล้วก็เป็นความคิดที่สามารถแปลงเอามาใช้ในทางปฏิบัติได้นะครับนี่ก็เป็นลักษณะของการเชื่อมโยงระบบการศึกษากับภาคการผลิตธุรกิจอุตสาหกรรมให้เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูเรื่องการบ่มเพาะผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ยเขาจะสอนอะไรบ้างเขาก็จะสอนในเรื่องการบริหาร เงินทุน การจัดการการบริหารทางด้านการตลาดนะครับ การทำระบบบัญชี เพราะว่าบางทีเนี่ยนักศึกษาจบใหม่อาจจะมีความคิดไอเดียดีๆ ในแง่ของผลิตภัณฑ์ ในแง่ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ แต่ว่าอาจจะในการจัดการเชิงการตลาด หรือการจัดการเชิงธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่เก่ง เราก็ติดอาวุธทางความคิดให้นะครับ แต่โดยลักษณะของกองทุนเนี่ยเนื่องจากว่ากองทุนเนี่ยให้ไม่เกิน 3 ล้าน คือตัวกองทุนให้ 1 ล้าน สถาบันการเงินที่เห็นว่าโครงการดีอาจจะจ่ายสมทบมาเพิ่มอีก 2 ล้านก็เป็น 3 ล้าน ไม่เกิน 3 ล้านเนี่ยก็เป็นเม็ดเงินไม่มาก ฉะนั้นถ้ามันเป็นความคิดดีๆ เป็นนวัตกรรมที่มีอนาคตมากๆ การใช้เม็ดเงินแค่นี้น่าจะไม่พอ ก็อาจจะต้องมีกลไกในการต่อยอดที่จะส่งต่อโครงการหรือนวัตกรรมอันนั้นเนี่ย ไปยังแหล่งทุนหรือแหล่งสินเชื่อ ซึ่ง สามารถที่จะทำให้พัฒนาต่อยอดได้อย่างเต็มที่นะครับ หรือแม้กระทั่งเข้าไปสู่กลไกที่เราเรียกว่า Venture Capital หรือกองทุนร่วมเสี่ยงนะครับ ในหลายประเทศที่ประสบความสำเร็จในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือ ในยุโรปก็ตาม อย่างสหรัฐอเมริกานี่มีตัวอย่างชัดเจนนะฮะอย่างกรณี Facebook กรณีของ Microsoft ของ Bill Gates หรือแม้กระทั่ง iPhone ทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ย ความคิดบางอย่างเนี่ย มันจะต้องมีการสนับสนุนทางการเงิน แล้วก็สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อพัฒนาเต็มที่แล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะสร้างประโยชน์ทางธุรกิจสร้างประโยชน์ต่อการจ้างงานอย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ความคิดดีๆ บางอย่าง นวัตกรรมบางอย่าง โดยเฉพาะในโลกไอทีเนี่ยบางทีมันเป็นความคิดซึ่ง มันเป็นสิ่งใหม่เลย ซึ่งสถาบันการเงินเนี่ยอาจจะเห็นว่ามีความเสี่ยง ยังไม่กล้าที่จะปล่อยสินเชื่อ ยังไม่กล้าที่จะให้เงินทุน มันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปดูแลตรงนี้ให้มันตั้งตัวให้ได้ก่อน แล้วก็ขยายต่อ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งในทางเศรษฐกิจและการจ้างงานนะครับสำหรับช่วงแรกเนี่ยเราก็คงจะวิเคราะห์กองทุนตั้งตัวได้ ซึ่งน่าจะเป็นนโยบายเป็นมาตรการที่จะสร้างประโยชน์อย่างยิ่งต่อระบบเศรษฐกิจ แล้วก็เยาวชนคนรุ่นใหม่ทั้งหลายที่จะมาเป็นผู้ประกอบการนะครับ แล้วอันเนี้ยมันจะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยสามารถแข่งขันได้ในระยะยาวในระบบทุนนิยมโลก ในขณะเดียวกันก็จะทำให้เกิดการจ้างงานจำนวนมากด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่กันครับ
สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง กรมการค้าต่างประเทศ ปตท และ www.bangkokvoice.com สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง กรมการค้าต่างประเทศ ปตธ.และ www.bangkokvoice.com
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ ช่วงที่ 2 เราจะไปประเมินความเสี่ยง รวมทั้งโอกาสที่จะเกิดขึ้นในเศรษฐกิจไทย และเศรษฐกิจโลกนะครับในปีหน้าคือปี 56 นะครับ ประเมินที่โอกาสก่อนนะครับ โอกาสเนี่ยต้องบอกว่ามากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะในประเทศที่อยู่ในกลุ่มอาเซียน และก็เอเชียตะวันออกนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเศรษฐกิจในสหรัฐ เศรษฐกิจในยุโรปเนี่ยยังมีปัญหาพอสมควรนะครับสหรัฐเองก็ต้องแก้ปัญหา fiscal cliff หรือการตกหน้าผาทางการคลังในช่วงต้นปี ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะแก้ไขได้สำเร็จมีประสิทธิภาพ อย่างไรนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดก็น่าจะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อสหรัฐอยู่บ้าง ในขณะที่วิกฤตการณ์หนี้สินยูโรโซนเนี่ยก็ยังปัญหายังไม่จบนะครับ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญนักเศรษฐศาสตร์จำนวนไม่น้อยที่มีชื่อเสียงก็ประเมินว่าอาจจะใช้เวลา 5-6 ปี ฉะนั้นกระแสเม็ดเงินทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากนโยบายการผ่อนคลายทางการเงินมากเป็นพิเศษเนี่ยก็จะไหลบ่าเข้ามาที่ เอเชีย โดยเฉพาะอาเซียน ซึ่งกำลังจะเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ฉะนั้นโอกาสของการลงทุนเนี่ยมีมาก แต่ว่าเราจะต้องคิดให้ดีคิดอย่างมียุทธศาสตร์ เข้าไปในธุรกิจอุตสาหกรรมที่ถูกต้องก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง ถ้าเราไปดูโอกาสในแง่ของการลงทุนในตลาดการเงิน ก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ เราจะเห็นได้ชัดว่าตลาดหุ้นไทยเองก็ดี ตลาดหุ้นในเอเชียเองก็ดีเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้น โดยเฉพาะตลาดหุ้นไทยปี 56 นั้น มองว่าโอกาสที่จะแตะระดับ 1,500 จุดเนี่ยเป็นไปได้ แล้วก็มีธุรกิจอุตสาหกรรม หลายธุรกิจอุตสาหกรรม ที่เชื่อว่าจะมีผลประกอบการดีขึ้นกว่าปี 55 นะครับ นั่นคือโอกาสที่เกิดขึ้น โอกาสอีกประการหนึ่งที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือว่า ในช่วงจังหวะเวลาที่มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยมันเป็นโอกาสของเราที่จะเอาเงินทั้งหลายที่เกิดจากเศรษฐกิจที่มันขยายตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมาใช้ในการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจในระยะยาว เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และทำให้เกิดการกระจายตัวของความมั่งคั่งนะครับ ทีนี้เราพูดถึงโอกาสไปแล้วนะครับ ความเสี่ยงก็มีนะฮะแม้ว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้มากขึ้นในปี 56 ซึ่งผมประเมินว่า 5.5 ถึง 6.5% นี่คือการคาดการณ์ของคณะเศรษฐศาสตร์ม.รังสิตและศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจเพื่อการปฏิรูปของม.รังสิตนะครับ ในขณะที่สำนักวิจัยอื่นๆนี่ก็มองที่ระดับนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ดีเท่านี้อาจจะมองว่าเศรษฐกิจขยายตัวได้ประมาณ 4-5% หรืออาจจะมีระดับเดียวกับเมื่อปี 55 นะครับ การที่เรามองว่าเศรษฐกิจขยายตัวได้ถึง 6.5% กรณีที่ดีที่สุดเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามองว่าการบริโภคการลงทุนเนี่ยจะขยายตัวเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะภาคการบริโภคเนี่ยการปรับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทเนี่ยจะทำให้ เกิดการขยายตัวของการบริโภคอย่างมากการลงทุนภาครัฐซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ปีหน้าก็น่าจะเดินหน้าได้เต็มที่การลงทุนภาคเอกชนเพื่อเตรียมรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็จะเกิดขึ้นดุลการค้าดุลบัญชีเดินสะพัดก็น่าจะเกินดุลนี่คือปัจจัยบวกทีนี้ความเสี่ยงนี่มีอะไรบ้างความเสี่ยงที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือความเสี่ยงทางการเมืองซึ่งตรงนี้อาจจะนำมาสู่วิกฤตการณ์ความขัดแย้งรุนแรงนะครับอาจจะทำให้เศรษฐกิจเกิดการชะงักงันทางด้านการลงทุนได้ถ้าเราสามารถลดปัญหาความเสี่ยงทางการเมืองไปได้หลีกเลี่ยงความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรงไปได้ประเทศไทยจะมีโอกาสอย่างมาก ในแง่เศรษฐกิจและการลงทุนนะครับ ในขณะที่ความเสี่ยงอีกประการหนึ่ง ก็เป็นแรงกดดันของอัตราเงินเฟ้อที่อาจจะเพิ่มขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นผลมาจากการที่เศรษฐกิจขยายตัวดีอุปสงค์ขยายตัวร้อนแรงนั่นเองนะครับ แล้วอาจจะต้องระมัดระวังที่จะเกิดภาวะฟองสบู่ในบางภาคเศรษฐกิจโดยเฉพาะ ตลาดการเงินตลาดหุ้นอาจจะมีฟองสบู่เกิดขึ้นบ้างตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็อาจจะเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่น่าวิตกกังวลฉะนั้นครึ่งปีหลังเนี่ยโอกาสที่อัตราดอกเบี้ยจะปรับเพิ่มขึ้นก็มีความเป็นไปได้แม้สภาพคล่องจากการไหลเข้าของเงินทุนจากต่างประเทศยังคงจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่อัตราดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นเพื่อควบคุม เงินเฟ้อเพื่อดูแลเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ความเสี่ยงอีกประการหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นต้นปีซึ่งก็ต้องติดตามผลกระทบจากการเจรจาตกลงกันระหว่างรัฐบาลบารักโอบามากับสภาคองเกรสของสหรัฐว่าจะแก้ไขปัญหาหน้าผาทางการคลังได้อย่างไรถ้าแก้ไขได้ผลกระทบก็จะน้อยลง ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยได้เพราะเงินจะหายไปจากระบบประมาณ 600,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ในขณะเดียวกัน ถ้าสหรัฐเองเนี่ยไม่จัดการเรื่องภาระหนี้ทางการคลังเลยนะครับ สหรัฐก็จะมีปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะในระยะยาวฉะนั้น การแก้ปัญหาเนี่ยมันจะต้อง รักษาความสมดุลระหว่างความจำเป็นของการที่จำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจภายในสหรัฐเองอย่างต่อเนื่อง นะครับเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจชะลอตัวมากเกินไปในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังในแง่ของระยะยาวที่จะทำให้ไม่ให้เกิดวิกฤตการณ์หนี้สาธารณะเหมือนในยุโรปนะครับในขณะเดียวกันปัจจัยเสี่ยงอีกประการหนึ่งก็คือวิกฤตการณ์หนี้สินยูโรโซนว่า จะลุกลามหรือไม่หรือจะมีปัญหามากเหมือนปี 5554 หรือไม่นะครับแต่ก็เชื่อว่า วิกฤตการณ์หนี้สินยูโรโซนเนี่ยได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับในขณะที่จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือเศรษฐกิจญี่ปุ่นซึ่งปี 56 นี้เนี่ยอาจจะมีการขยายตัวลดลงนะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากความขัดแย้งระหว่างจีนกับญี่ปุ่นด้วยนะครับก็เลยทำให้ภาคส่งออกภาคการผลิตของญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการชะลอตัวลงญี่ปุ่นจะไม่ได้เป็นประเทศที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจเหมือนเดิมไปอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นนั้น มีการชะลอตัวมาต่อเนื่องหลายปีแล้วขนาดของความสำคัญก็ลดลงจีนขึ้นมาแซงเป็นที่2แล้วนะครับแล้วก็อีกไม่เกิน15ปีข้างหน้าเนี่ยจีนคงมีโอกาสที่จะขึ้นมาเทียบเคียงกับสหรัฐได้แต่จะแซงสหรัฐได้หรือไม่เนี่ยก็ต้องหลังปี 2570 นะซึ่งอาจจะเกิดขึ้น ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องอ่านสถานการณ์ตรงนี้ให้ออก แล้วในฐานะประเทศไทยที่เป็นสมาชิกสำคัญของอาเซียนเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้อย่างไร ก็ต้องไปคิดยุทธศาสตร์ดีๆซึ่งเราอาจจะคิดยุทธศาสตร์ซึ่งเรียกว่ายุทธศาสตร์ ตะขอเกี่ยวคือขอเกี่ยวไปด้วยกับจีนเพื่อให้เกิดแรงส่งให้เศรษฐกิจของไทยเนี่ย ขึ้นไปเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในระยะ15ปีหรือ20ปีข้างหน้านะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือถ้าเราเป็นประเทศพัฒนาแล้วเราก็ควรจะเป็นประเทศพัฒนาที่มีความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ แล้วก็เศรษฐกิจ รายได้ทั้งหลายเนี่ยกระจายไปยังคนส่วนใหญ่แบบนี้ถึงจะเป็นระบบเศรษฐกิจระบบการเมืองระบบสังคมที่ทุกคนมีความสุขแล้วได้ประโยชน์ จากความก้าวหน้าหรือความเจริญทางเศรษฐกิจนะครับสำหรับช่วงที่2ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
โดยกระทรวงการคลัง กรมการค้าต่างประเทศ ปตท. และ www.bangkokvoice.com สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง กรมการค้าต่างประเทศ ปตท. และ www.bangkokvoice.com
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเวลานี้ก็มีประเด็นร้อนเกิดขึ้นมาอีกก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันในสังคมพอสมควรนะครับซึ่งความคิดเห็นที่แตกต่างเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ การที่จะทำให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแล้วก็จำเป็นต้องทำการทำให้รัฐธรรมนูญมีหลักการที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนะครับจากการที่รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นผลผลิตของการรัฐประหารเมื่อปี 2549 เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำแต่ถามว่าต้องรีบไหมก็ ไม่จำเป็นต้องรีบเร่งมากเพราะว่าเราต้องมองว่ากระบวนการของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าทำให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่นี่จะเป็นสิ่งที่ช่วยสถาปนาระบอบประชาธิปไตยให้เข้มแข็งและอย่างลากลึกในสังคมไทยมากขึ้นนะครับ ทีนี้การที่เราจะขับเคลื่อนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย เราจะต้องมองและให้น้ำหนักกับประเด็นทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับก็คือว่าในเนื้อหาของรัฐธรรมนูญเนี่ยควรจะเปิดช่องให้มีการปฏิรูปทางเศรษฐกิจเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจไม่เป็นประชาธิปไตย อย่างเต็มที่ประชาธิปไตยทางการเมืองก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่า ความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากกติกาหรือกฎหมายแต่ต้องเกิดที่เนื้อในของวัฒนธรรมเกิดขึ้นที่วิถีปฏิบัติและเกิดขึ้นที่ เศรษฐกิจด้วย ต้องทำให้เศรษฐกิจเป็นประชาธิปไตยต้องทำให้วัฒนธรรมเป็นประชาธิปไตยต้องทำให้จิตสำนึกเป็นประชาธิปไตย แม้เราจะมีรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยมากแต่ถ้าวัฒนธรรมเป็นประชาธิปไตยระบบเศรษฐกิจเป็นประชาธิปไตยก็จะ ผ่อนหนักผ่อนเบาความไม่เป็นประชาธิปไตยของรัฐธรรมนูญไปได้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเราสามารถร่างกติกาที่ยึดหลักประชาธิปไตยอย่างแท้จริง การได้มาซึ่งอำนาจใดๆก็ตามเนี่ย มาจากประชาชนและยึดโยงกับประชาชนตรงนี้จะยิ่งทำให้ประชาธิปไตยเข้มแข็งขึ้น ในตลอดช่วงเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีปัญหาเรื่องการแบ่งแยกอำนาจระหว่างฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการ รัฐธรรมนูญที่ยึดหลักการแบ่งแยกอำนาจที่ชัดเจน ทั้ง3อำนาจ ตรวจสอบถ่วงดุลกันโดยไม่แทรกแซงกันอันนี้ถึงจะเป็นประชาธิปไตยตามมาตรฐานสากลนะครับ ถ้าเราดูประชาธิปไตย ที่เกิดขึ้นในหลายประเทศไม่ว่าจะในยุโรปในเอเชีย ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าไม่ยึดหลักว่า ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย โดยให้คนเพียงไม่กี่คนมาเลือกหรือมาใช้อำนาจแทนประชาชนเนี่ย อันนี้ก็ต้องไม่ถือว่าเป็นไปตามหลักสากล แล้วไม่อาจยอมรับได้และต้องแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับแต่การแก้ไขเนี่ยเราก็ต้องรับฟังเหตุผลของฝ่ายต่างๆแล้วก็พยายามขับเคลื่อนไหวด้วยแนวทางสันติพูดคุยกันด้วยเหตุผลด้วยการสานเสวนาก็จะไม่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองรอบใหม่นะครับ ในสถานการณ์ขนาดนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ฝ่ายประชาธิปไตยจะต้องเสนอความคิดเชิงรุกในรัฐธรรมนูญ ด้วยการเสนอให้มีการปฏิรูประบบองค์กรอิสระ ปฏิรูปศาลยุติธรรมให้ยึดโยงกับประชาชนมากขึ้น ในขณะเดียวกัน สมาชิกวุฒิสภา ซึ่งมาจากการสรรหาการแต่งตั้งอันนี้ก็ควรจะยกเลิกเนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากที่คน7คนเนี่ยสามารถเลือกผู้แทนประชาชนได้ผู้แทนราษฎรได้ ผู้แทนที่มาทำหน้าที่ในสภาในฐานะวุฒิสภา แต่ว่าประชาชน หลายแสนคน ไม่มีอำนาจเท่าคน7คน อันนี้ก็ผิดหลักประชาธิปไตยแล้วนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าสวสรรหาเนี่ยมาจากองค์กรอิสระ แล้วสวสรรหา ก็มีอำนาจในการถอดถอนแต่งตั้งองค์กรอิสระนี่มันก็ก่อให้เกิดความทับซ้อนในเรื่องอำนาจแล้ว เราจะต้องแก้ไขตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราแก้ไขได้ แล้วก็พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ก็คิดว่าประเทศไทยน่าจะเดินหน้าได้แล้วก็น่าจะมีประชาธิปไตยที่มั่นคง แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับอย่างที่ผมได้เสนอความเห็นไปก็คือว่า ต้องทำให้กระบวนการของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าถ้าเราเร่งรัดจนเกินไปแล้วกระบวนการของการมีส่วนร่วมน้อย ประชาธิปไตยก็จะไม่หยั่งรากลึกในสังคมไทยต้องใช้โอกาสของการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยเหมือนที่เราเคยใช้โอกาสในการรณรงค์ให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยในปี 40 ก็คือการรณรงค์ให้มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเมื่อปี 40 ต้องใช้โอกาสแบบนั้นนะครับประชาธิปไตยจะหยั่งรากลึกเข้าไปอีกซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อ ประเทศและประชาชนส่วนใหญ่ ช่วงสุดท้ายเนี่ยมีข่าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็ไปจัดงานเพื่อให้เรารำลึกถึงประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย การที่ประเทศไหนจะพัฒนาก้าวหน้าไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ยประชาชนจะต้องมีจิตสำนึกทางประวัติศาสตร์และจะต้องมีความรักชาติด้วยนะครับกระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์เนี่ยร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและหน่วยงานหลายหน่วยงานรวมทั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ขอเชิญไปร่วมงานนะครับรำลึกกรุงรัตนโกสินทร์230 ปีนะครับ ก็จะได้ไปสัมผัสบรรยากาศเยี่ยมชมนิทรรศการประวัติศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์เองก็เป็นแหล่งของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เป็นสถานที่เป็นที่ทำการนะครับของขบวนการเสรีชัยกู้ชาติก็ไปดูกันว่าเป็นยังไงแล้วเราก็สามารถไปเดินที่แถวบางลำพูซึ่งถ้าเราไปดูก็จะเห็นได้ชัดว่าก็ยังเป็นชุมชนที่รักษาอนุรักษ์ความเป็นดั้งเดิมอยู่นะครับไปดูท่าพระอาทิตย์ว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วในงานเนี่ยก็จะมี การแสดงต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแสดงของสุนทรภรณ์โขนลิเกลำตัดงิ้วซึ่งก็เป็น ศิลปะวัฒนธรรมแบบไทยนะครับก็ควรอนุรักษ์เอาไว้แล้วก็จะมีการออกร้าน200ร้านนะครับ งานมีวันไหนนะฮะมีวันที่ 15 16 ธันวาคม 22 ถึง 23 ธันวาคมแล้วก็ 12 ถึง 13 มกราคมขอเชิญไปร่วมงานกันนะครับและที่นั่นก็เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติด้วยก็เข้าไปดูกันว่าเป็นอย่างไรทีนี้พิพิธภัณฑ์ของไทยเนี่ยเราจะต้องทำให้พิพิธภัณฑ์เนี่ยมีประวัติศาสตร์ของประชาชนมากขึ้นอันนี้ก็จะทำให้ประชาชนรู้สึกเป็นเจ้าของประเทศนี้มากขึ้นนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมอนุสรณ์ธรรมใจพร้อมทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ